สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะ แขนระบายนะคะ ปลายแขนระบายเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวเสื้อจะเป็นผ้าไหมแก้วนะคะ ตัวเสื้อจะเป็นผ้าไหมแก้วค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ เป็นปักนะคะ เป็นปักในตัวเสื้อลักษณะแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เป็นปักในตัวเสื้อหมดเลยนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีครีมนะคะ ผ้าไหมแก้วนะคะ เวลาเราทำสีขาวเนี่ยมันจะไม่ได้นะคะ เวลาเราทำไปแล้วขาวมันจะขาวแล้วก็จะดูบางเกินนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเลี่ยงจากสีขาวจะเป็นสีครีมอ่อนๆลักษณะแบบนี้ค่ะ เกือบขาวแต่ไม่ขาวนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ปลายแขนก็จะเป็นระบายลักษณะแบบนี้ เวลาเราหยิบจับอะไรก็จะสะดวกนะคะ ตรงแขนตรงนี้จะเป็นปักค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะคือด้านหลัง มีซิปซ่อนข้างหลังนะคะ เนี่ยค่ะซับในอัดผ้ากาวนะคะ แล้วเป็นผ้าคัตตอน 100% ใส่สบายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทรงตีเกล็ดเข้ารูปเนี่ยค่ะนะคะ อกจริงเท่าไหร่ใส่บวกไปอีก2นิ้วนะคะ เช่นอกจริง38ใส่40อกจริง40ใส่42อย่างเงี้ยค่ะ ผ้าไหมแก้วรุ่นนี้นะคะ มีไซส์นะคะ38 40 42 38 40 42 สีที่แม่ค้าใส่คือสีครีมนะคะ แล้วก็จะเป็นปักแบบนี้ เวลาสั่งก็บอกว่าผ้าไหมแก้วปักรอบคอนะคะ แขนระบาย ผ้าไหมแก้วปักรอบคอ แขนระบาย ตัวละ 2,000 บาทนะคะผ้าถุงแม่ค้าวันนี้แม่ค้าใส่เป็นผ้าถุงสำเร็จซิปหลังนะคะ เป็นผ้าไหมแพรวานะคะ เป็นสำเร็จซิปหลังค่ะ อัดผ้ากาวแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัดเย็บซิปหลังแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยเลยนะคะเนี่ยค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สีที่แม่ค้าใส่คือสีม่วงคุณลูกค้า เวลาเราใส่เสื้อสีหลักๆ คือสีครีม สีขาว สีหลักๆอะค่ะ สีแบบ earth tone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใส่กับผ้าถุงสีแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะผ้าถุงสีที่แม่ค้าใส่คือสีม่วง ลูกค้าท่านใดสาวกสีม่วงเชิญได้เลยค่ะ ม่วงสวยมากนะคะ ตัวนี้มีไซส์30 32 34 36 แล้วก็38 เอวเท่าไหร่นะคะ เช่นผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงสำเร็จแบบนี้นะคะ เอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่แจ้งแม่ค้ามา เอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่แจ้งแม่ค้ามา แล้วก็จะได้ตามนั้นเลยนะคะผ้าถุงผืนละ 1,300 บาทนะคะ เสื้อนะคะตัวละ 2,000 บาทผ้าถุงผืนละ 1,300 บาท มีไซส์30 32 34 36 นะคะสำหรับผ้าถุงสีที่แม่ค้าใส่คือสีม่วง เวลาแจ้งสินค้าก็บอกว่าผ้าถุงสีม่วงที่ใส่กับพวกเสื้อสีกับเสื้อสีครีมนะคะผ้าไหมแก้วสีครีมก็แจ้งได้เลยหรือนะคะ รับทั้งชุดก็ได้ค่ะ เชิญได้เลยเนี่ยค่ะ เรียบหรูดูแพงใส่แล้วสวยเลยคุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ เอวเท่าไหร่คือสะโพกเท่านั้นคือตามนั้นได้เลย เป็นงานสั่งตัดนะคะ ไม่ใช่ว่าช่างตัดไว้อยู่แล้วนะคะ คือเราอะสั่งเขาตัดมานะคะ เวลาเราสั่งตัดทรงก็จะสวยใส่ก็จะสวยแบบนี้เลยจะพอดีนะคะ เวลาใส่ผ้าถุงเนี่ยค่ะ ถ้าเราใส่พอดีเอวเวลาเรานั่งนะคะมันจะสบาย ถ้าเกิดว่าเราใส่แบบว่าฟิตไปอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรานั่งจะไม่สบายท้องนะคะ เอวเหลือนิดนึงแล้วก็สะโพกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพอดีเนี่ยแม่ค้าใส่ให้ดูนะคะ คุณลูกค้าเนี่ย อันนี้คือพอดีเลยนะคะแม่ค้าเป็นคนสะโพกใหญ่เอวเล็กสะโพกใหญ่ค่ะ เวลาเราใส่กับผ้าถุงที่เป็นงานทั่วๆไปคือเราก็จะใส่ไม่ได้ นอกจากเป็นผ้าถุงป้ายเหมือนที่แม่ค้าป้ายให้ดูทุกครั้งนะคะ อันนั้นคือผืนละ400 บาท อันนั้นคือแม่ค้าแบบว่าตัดป้ายสบายๆนะคะ แต่ว่าด้วยงานบางทีนะคะ งานเขางานหรูงานเขาแบบว่าอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใส่แบบป้ายไปบางทีมันก็ดูไม่สมพระเกียรตินะคะ บางทีไม่สมงานสมการ เราก็มีผ้าถุงสำเร็จซิปหลังไปก็จะสะดวกสวมขึ้นเลยแล้วก็ซิปหลังนะคะ เป็นอัดผ้ากาวทั้งผืนเหมือนกันนะคะ ดูแลให้นะคะเนี่ยค่ะ อัดผ้ากาวแบบนี้นะคะ เป็นป้ายเปิดคุณลูกค้า เวลาใส่ก็จะเป็นป้ายเปิดลักษณะแบบนี้นะคะ ดูแลให้ลูกค้านะคะเสร็จเรียบร้อยสวยๆไปเลยนะคะ ต้องให้สวยไปเลยนะคะ เสื้อผ้าไหมแก้วสีครีม มีไซส์ 38 40 42 นะคะ ราคาตัวละ 2,000 บาทผ้าถุงตัดสำเร็จซิปหลังแบบนี้ผืนละ 1,300 บาท แล้วแต่ลูกค้าจะใช้นะคะ กับสีอะไรก็คือแจ้งได้เลยเนี่ยค่ะผ้าถุงเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันขอบคุณทุกๆหัวใจ ขอบคุณทุกๆยอดแชร์ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะยังไม่ได้ใช้งาน กรุณาฝากแชร์ด้วยนะคะ แต่ถ้าท่านใดใช้งานก็ติดต่อแม่ค้าทางข้อความได้เลยจ้าขอบคุณมากๆนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ